ปลายเดือนห้าหลังจากที่กองวัวต่างของส่างอุ่นเปิงนำสินค้าคือน้ำผึ้งป่าแก่นไม้หอมที่ทรงคุณค่าข้าวดอยถั่วงาหนังสัตว์และผ้าทอมือจากชนเผ่าในดงดอยเขตเมืองแม่ฮ่องสอนไปส่งขายให้พ่อค้าที่กาดหลวงเชียงใหม่เสร็จเรียบร้อยแล้วเที่ยวขากลับเขาซื้อเกลือน้ำมันก๊าซไม้ขีดไฟและปลาแห้งกลับมายังแม่ฮ่องสอน กลางดึกคืนวันหนึ่งขณะหยุดพักแรมอยู่ชายดอยระหว่างทางเขาได้นอนหลับฝันเขาฝันไปว่าเขากำลังเดินอยู่ในเส้นทางกลางป่าที่วังเวงตามลำพังฟ้าสูงเบื้องบนมีจันทร์ครึ่งดวงและหมู่ดาวพราวพรายเปล่งประกายแสงระยิบระยับทันใดนั้นพลันหูของเขาได้ยินเสียงผู้หญิงร้องไห้ดังแว่วมาอย่างเศร้าโศกในความมืดสลับกับเสียงคร่ำครวญว่า ได้โปรดเธอช่วยฉันช่วยฉันด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย ส่างอุ่นเปิงได้ยินแล้วก็แสนจะพิศวงและบังเกิดความหวั่นไหวในดวงใจจนไม่อาจจะทนนิ่งฟังอยู่ต่อไปได้นายฮ้อยหนุ่มก้าวเดินตามเสียงลึกลับนั้นไปอย่างรวดเร็วแต่เส้นทางนั้นไปสิ้นสุดที่ขอบผาสูงแลมองลงไปเห็นมีหมู่บ้านชาวดอยหมู่หนึ่งปลูกอยู่เป็นกลุ่มกลางดงป่า ช่วยด้วยช่วยด้วย เสียงหญิงลึกลับร้องขอความช่วยเหลือดังมาจากหมู่บ้านแห่งนั้นส่างอุ่นเปิงเหลียวซ้ายแลขวาอย่างจนใจไม่รู้ว่าจะลงจากหน้าผาไปสู่หมู่บ้านแห่งนั้นได้อย่างไร แต่แล้วพลันก็มีเสียงอีกเสียงหนึ่งร้องดังแว่วมาทางเบื้องหลังเขาเหลียวกลับไปเห็นม้าสีขาวควบวิ่งมา มันมันคือเจ้าม้าทิพย์ตัวที่ท่านหลวงพ่อครูบาถูนะมอบให้เขานั่นเองเจ้าม้าทิพย์วิ่งมาหยุดผงกหัวแกว่งหางย่ำเท้าและส่งเสียงร้องเชิญชวนคล้ายจะพูดบอกว่า ไปกับฉันไปกับฉัน นายฮ้อยหนุ่มสัมผัสรู้จากกระแสใจที่ติดต่อกับมันได้ดังนั้นแล้วขึ้นขี่หลังของมันจับบังเหียนมั่นแล้วพูดว่า เพื่อนยากขอบคุณที่มาเสียงผู้หญิงร้องไห้คร่ำครวญอยู่นั่นได้ยินไหมฉันจะไปช่วยเธอ เมื่อได้ยินคำพูดของเขาพลันเจ้าม้าทิพย์ก็เพ่นโผนกระโจนออกจากหน้าผา วูบ วูบข้ามยอดไม้ที่แผ่เป็นพืชลดหลั่นอยู่ในป่าตรงไปยังหมู่บ้านที่เห็นอยู่ลิบๆท่ามกลางแสงจันแรมหมู่นั้นทันทีแต่ยังไปไม่ทันจะถึงก็ปรากฏมีเงาร่างของนกยักษ์ตัวหนึ่งปีกใหญ่ยาวเป็นวาพุ่งโฉบเฉี่ยวลงมา ขนปีกลายๆและดวงตาสีแดงวาวๆทั้งคู่ของมันสะท้อนแสงจันทร์เป็นประกายระยับมันส่งเสียงข่มขู่อย่างน่ากลัวดังกึกก้องกรงเล็บเท้าแหลมคมยาวโง้งของมันกางร่ามาแต่ไกลหมายขยุ่มตัวของเขาด้วยท่าทางที่มุ่งร้าย นกยักษ์นกยักษ์ นายฮ้อยหนุ่มอุทานรีบก้มหลบต่ำจนติดกับหลังม้า วูบเขาเสียววาบไปทั้งตัวหลบได้อย่างหวุดหวิดเกือบไปแล้วเกือบตกเป็นเหยื่อของมัน นกยักษ์หมาทิพย์เพื่อนยากระวังนกยักษ์เขาร้องตะโกนเจ้าหมาทิพย์ซึ่งกำลังควบเพ่นโผนส่งเสียงร้องรับรู้เอี้ยวตัวกลับวิ่งสวนไปทางนกยักษ์ประหลาดที่กางปีกบินร่อนวนกลับมา มันจะโจมตีเขาเป็นครั้งที่สองส่างอุ่นเปิงเอามือซ้ายจับบังเหียนมั่นส่วนมือขวากระชากดาบที่สะพายอยู่ออกเหงือง่าต่างฝ่ายต่างพุ่งเข้าหากัน ฉับ ดาบคมในมือของเขาฟาดฟันไปสุดแรงเกิดถูกอุ้งเล็บคมข้างหนึ่งของมันขาดสะบั้นกระเด็นปลิวว่อนไปเจ้านกยักษ์ลึกลับหวีดร้องอย่างเจ็บปวดสุดชีวิตเสียหลักบินถลาวูบวูบเลือดหยาดหยดกระเซ็นเป็นสายสายสะท้อนแสงจันทร์ม้าทิพย์เพ่นโผนหมายออกติดตามแต่เขาร้องห้ามขึ้นว่า มันบาดเจ็บแล้วขาขาดข้างหนึ่งปล่อยมันไป ม้าทิพย์แสนรู้วกกลับแล้วทะยานต่อไปตามเส้นทางเดิมจนถึงหมู่บ้านกลางดงเสียงร้องไห้ของหญิงคนนั้นยังคงแว่วมา ช่วยด้วยปล่อยฉันช่วยด้วยช่วยด้วย ม้าทิพย์พุ่งจากฟ้าลงสู่พื้นดินครั้นชายหนุ่มปีนลงจากหลังของมันแล้วพลันเจ้าม้าทิพย์ก็หายวับไปทิ้งให้เขายืนอยู่เดียวดายส่างอุ่นเปิงเดินตามเสียงคร่ำครวญไปจนถึงบ้านหลังหนึ่งเขาได้เห็นกรงขนาดใหญ่กรงหนึ่งตั้งอยู่บนพื้นชานเรือนหน้าบ้าน อะไรนั่นเขาอุทานเมื่อได้เห็นหญิงสาวงดงามคนหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ภายในมือสองข้างจับซี่ลูกกรงไว้น้ำตาไหลพรากอาบแก้ม เธอมองดูเขาด้วยสายตาที่ร้าวรานทุกข์ทรมาน ช่วยด้วยฉันถูกจับขังฉันกำลังมีท้องขาข้างหนึ่งของฉันหักเจ็บปวดเหลือเกินได้โปรดช่วยชีวิตฉันด้วยเถิด ส่างอุ่นเปิงก้าวเดินไปที่กรงก้มลงถามว่าใครจับเธอมาขังนี่ช่างใจร้ายเหลือเกิน นั่นเขานอนอยู่นั่นเธอชี้มือบอกชายหนุ่มเหลียวมองตามไปเห็นภายในเรือนมีชายคนหนึ่งหญิงคนหนึ่งกำลังนอนเรียงกันหลับไหลอยู่ ช่วยด้วยท่านผู้มีเมตตาช่วยฉันด้วย หญิงสาวที่กำลังตั้งท้องคนนั้นร่ำร้องอีกด้วยเสียงที่น่าสมเพชเวทนา ฉันจะช่วยเธอฉันจะช่วยเธอเอง ส่างอุ่นเปิงบอกสงสารจับใจแต่ยังไม่ทันจะช่วยพลันก็มีสุนัขใหญ่สีดำหางด้วนตัวหนึ่งส่งเสียงเห่ากระโชกโฮกเข้ามาทำท่าจะกัดเขาสะดุ้งตกใจรู้สึกตัวตื่นจากความฝันภาพของหญิงสาวในกรงและเจ้าหมาดำหางด้วนหายวับไป โอ้เราฝันไปหรือนี่ฝันแปลกเหลือเกิน นายฮ้อยหนุ่มลุกขึ้นนั่งรำพึงอย่างพิศวงแต่ในใจยังคงได้ยินเสียงร้องของหญิงคนนั้นดังแว่วมาตลอดเวลา ช่วยด้วย ช่วยด้วย ส่างอุ่นเปิงฉงนใจนอนไม่หลับค่อยๆลุกออกจากกระโจมขณะนั้นตีหนึ่งกว่าแล้วบนท้องฟ้าเต็มไปด้วยหมู่ดาวพราวพรายดวงจันทร์แรมครึ่งดวงเหมือนที่เห็นในความฝันลอยคว้างคว้างอยู่กลางฟ้ากองไฟซึ่งก่อไว้มอดลงเหลือเพียงกองถ่านแดงๆคุกรุ่นส่งแสงริบรีริบรี ยามผลัดสุดท้ายสองคนนอนหลับแล้วเอาผ้าห่มคลุมหัวคลุมตัว นายฮ้อยหนุ่มหยุดยืนนิ่งแงนมองไปที่ท้องฟ้าทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ เห็นผีพุ่งใต้ดวงใหญ่ทะลุฟ้าวูบวูบเปล่งประกายเป็นทางยาวพุ่งลงสู่ยอดดอย ช่วยด้วย ช่วยด้วย เสียงร้องลึกลับนั้นดังมาอีกแล้วภาพของหญิงสาวในกรงบีบคั้นจิตใจ รุ่งเช้าวันต่อมากองวัวต่างของเขาเดินทางต่อ ขึ้นดอยลงดอยขึ้นดอยลงดอยจนใกล้เที่ยงวันนายฮ้อยหนุ่มแลลงไปทางเบื้องหน้ารู้สึกสะดุดใจเพราะได้เห็นภาพหมู่บ้านในหุบเขาเป็นภาพเดียวกับที่เขาเคยเห็นในความฝันหมู่บ้านหมู่นั้นอยู่กลางดงห่างไปทางขวาจากเส้นทางกองวัวต่างประมาณสองกิโลเมตรไม่ใช่ที่หยุดพักแรมและเขาก็ไม่เคยแวะเข้าไปแต่วันนี้พอนึกถึงความฝันพลันก็เกิดความสังหรณ์ใจเขาหยุดวัวนำมองไปยังหมู่บ้านแห่งนั้นพลางสำรวมใจให้เข้าสู่สมาธิฌานส่งกระแสจิตเพ่งพินิจสำรวจตรวจดูครั้นเมื่อจิตสงบฌานก็บังเกิดเสียงผู้หญิงในความฝันร้องคร่ำครวญดังแว่วมาจากหมู่บ้านนั้นอีกแล้วใช่แล้วเธออยู่หมู่บ้านข้างหน้านี้หมู่บ้านนี้แน่นอน นายฮ้อยนายฮ้อยหยุดทำไม ใจโพวิ่งเข้ามาร้องถามอย่างแปลกใจวัวต่างที่ตามหลังมาทั้งกระบวนพากันหยุดเดิน วันนี้เราจะไปพักแรมใกล้ๆหมู่บ้านนั้น ส่างอุ่นเปิงชี้มือ นอกเส้นทางนะนายฮ้อยอยู่ไกลออกไปมากทีเดียว ข้ามีธุระใจโพบอกพวกเราทุกคนว่าเราจะไปพักแรมที่หมู่บ้านนั้น ใจโพทราบแล้วก็วิ่งกลับไปตะโกนร้องบอกคนอื่นๆในกองวัวต่างให้รับรู้ แวะพักหมู่บ้านกลางดงทางขวามือ แวะพักหมู่บ้านกลางดงทางขวามือ ลงจากเนินดอยแล้วลงสู่หุบเขาได้พบชาวบ้านสองสามคนหาบหญ้าคาเป็นมัดๆออกมาจากป่าจากการแต่งกายก็รู้ว่าเป็นชาวกะเหรี่ยงส่างอุ่นเปิงจึงหยุดแล้วร้องทักทายไต่ถาม โอ้มือโชเปอร์พี่ชายพี่สาวหมู่บ้านของพวกท่านในดงข้างหน้าชื่อหมู่บ้านอะไรหรือ ชาวกะเหรี่ยงสามคนพากันหยุดหันมาส่งยิ้มใสซื่อให้แล้วตอบว่า โอ้มือโชเปอร์นายฮ้อยหมู่บ้านของเฮาชื่อแม่เฮาะคี พอมีที่พักแรมหรือไม่เฮาจะนำกองวัวต่างไปขอพักสักคืน มีอยู่นายฮ้อยตรงชานห้วยใกล้หมู่บ้านเป็นทุ่งนาใหญ่ของพวกเฮานายฮ้อยจงไปพักเถอะ ชาวกะเหรี่ยงวัยกลางคนตอบอย่างมีน้ำใจ ดับลือแหว่จอขอบคุณพี่ชายจงเดินนำพวกเราไปเถอะ ส่างอุ่นเปิงพูดบอกชาวกะเหรี่ยงทั้งสามคนอีกชั่วโมงหนึ่งต่อมาก็ไปถึงทุ่งนาชายป่าชายห้วยสำรวจดูสถานที่เห็นเหมาะสมแล้วก็ปลดต่างใส่ของลงจากหลังวัวแบ่งหน้าที่กันตามที่เคยทำคือส่วนหนึ่งเตรียมค่ายพักแรมอีกส่วนหนึ่งพาวัวไปกินน้ำกินหญ้าเมื่อจัดสถานที่ค่ายพักแรมเสร็จแล้วประมาณบ่ายสามโมงกะว่าชาวบ้านส่วนใหญ่กลับจากหาของป่าคืนสู่หมู่บ้านแล้วนายฮ้อยหนุ่มก็วางแผนเข้าไปสำรวจในหมู่บ้าน โดยให้ใจโพสะพายก๋วยใบใหญ่ใส่เกลือไม้ขีดไฟและปลาแห้งจำนวนหนึ่งไม่มากนักเดินเข้าไปในหมู่บ้านทำทีว่าไปเดินเร่ขายของจากเรือนหลังหนึ่งไปอีกหลังหนึ่งพลางร้องว่า เกลือไหม ไม้ขีดไฟไหมปลาแห้งก็มีราคาไม่แพง นายฮ้อยหนุ่มไปที่เรือนหลังแรกเห็นหญิงอายุราวห้าสิบปีเศษคนหนึ่งกำลังฝัดข้าวด้วยกระด้งมีหลานตัวน้อยหน้าตามอมแมมนั่งเล่นอยู่ข้างๆเขาจึงเดินแวะเข้าไปทักทาย โอ้มือโชเปอร์เมื่อกาสวัสดีป้าซื้อเกลือไหมไม้ขีดไฟปลาแห้งก็มีราคาไม่แพงหรอก บอกแล้วก็ยิ้มให้ผูกไมตรีหญิงสูงอายุหยุดฝัดข้าวยิ้มตอบรอยยิ้มของเธอขวยเขินพูดขึ้นด้วยสำเนียงซื่อๆว่า นายฮ้อยป้าไม่มีเงินเลยอยากได้เกลือสักหน่อยหนึ่งเอาน้ำผึ้งแลกได้ไหมมีน้ำผึ้งอยู่กระบอกหนึ่งส่วนเกลือสุดแท้แต่นายฮ้อยจะแบ่งให้ ได้สิป้าน้ำผึ้งก็แลกได้เอามาแลกเลย หญิงสูงอายุแสดงความยินดีรีบก้าวขึ้นเรือนส่างอุ่นเปิงมองสำรวจไปที่ชานเรือนและบ้านของเธอโดยรอบแต่ไม่เห็นมีกรงขังหญิงสาวในความฝันเมื่อหญิงคนนั้นหิ้วกระบอกไม้ไผ่ใส่น้ำผึ้งกลับลงมาเขาก็จัดเกลือให้ตามสมควรกับราคาน้ำผึ้งไม่เอาเปรียบและแถมปลาแห้งให้เธอสองตัวพลางถามว่า ป้าหมู่บ้านนี้มีกี่หลังคาเรือน เจ็ดหลังคาเรือนนายฮ้อย เคยมีกองวัวต่างแวะเข้ามาพักบ้างไหม ไม่มีเลยหมู่บ้านของพวกเฮาอยู่ไกลจากเส้นทางหญิงสูงอายุตอบส่างอุ่นเปิงเดินผ่านบ้านของเธอไปยังบ้านหลังอื่นๆอีกสี่หลังขายสินค้าแลกเปลี่ยนสินค้าด้วยอัธยาศัยไมตรีแล้วสำรวจตรวจดู บ้านห้าหลังนั้นไม่พบภาพกรงขังหญิงสาวในความฝันสักหลังเดียว แต่ครั้นพอไปถึงเรือนหลังที่หกหลังใหญ่กว่าหลังอื่นๆเป็นเรือนของหัวหน้าบ้านพอส่างอุ่นเปิงแลมองไปพลันหัวใจของเขาก็กระตุกวูบ โอ้ใช่แล้วใช่แล้วเรือนหลังนี้แน่นอนบนชานเรือนมีกรงไม้ขนาดใหญ่ตั้งอยู่แต่มองไม่เห็นว่าข้างในมีอะไรเพราะมีผ้าคลุมบังปกปิดไว้กันแสงแดดส่องบ้านหลังนั้นมีรั้วล้อมเป็นรั้วไม้ไผ่แต่ไม่มิดชิดล้อมไว้เป็นพิธีกันวัวกันควายเข้าไป จายโพแกหยุดรออยู่ที่นี่นะข้าจะเข้าไปที่เรือนหลังนั้น ส่างอุ่นเปิงบอกแล้วหิ้วปลาแห้งห่อหนึ่งก้าวเดินเข้าไป ทันใดนั้นมีหมาสีดำหางด้วนท่าทางดุร้ายตัวหนึ่งกระโจนวิ่งเข้ามาใส่มันอ้าปากคำรามเห่าเสียงดังโอ้ใช่แล้วมันเป็นหมาดำหางด้วนในความฝันตัวนั้นนั่นเองแต่มันมากัดเขาไม่ได้มีปลอกคอล่ามมันไว้กับเสายุ้งหน้าบ้านส่างอุ่นเปิงยืนนิ่งสำรวมจิตแผ่เมตตาเจ้าของบ้านเป็นชายวัยกลางคนโผล่หน้าออกมาตวาดสุนัขสุนัขเงียบส่างอุ่นเปิงยิ้มให้พลางกล่าวทักทายด้วยไมตรีว่า โอ้มือโชเปอร์ท่านหัวหน้าบ้านเฮาเป็นนายฮ้อยกองวัวต่างเดินทางผ่านมาจะขอแวะพักแรมคืนสักคืนเฮามีปลาแห้งจากกาดหลวงเชียงใหม่มาฝากท่านด้วยโปรดรับไว้เป็นน้ำใจจากเฮา ดับลือขอบคุณนายฮ้อยพักเถอะพักตามสบายหมู่บ้านของเฮาปลอดภัยไม่มีผู้ร้ายโจรขโมย หัวหน้าบ้านตอบรับของฝากด้วยความยินดีเชื้อเชิญให้ส่างอุ่นเปิงขึ้นไปบนเรือน ส่างอุ่นเปิงก้าวตามขึ้นไปด้วยความรู้สึกที่ตื่นเต้นความรู้สึกของเขาขณะนั้นได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังแว่วมาชัดเจน ช่วยด้วยช่วยด้วยฉันอยู่นี่ฉันอยู่นี่ แล้วก็มีเสียงกระพือปีกดังพึบพับพึบพับแทรกกับเสียงหวีดร้องดังก๊อก ก๊อกลั่นมา โอ้กรงใหญ่นั่นมันเป็นกรงเดียวกับความฝันแต่ภายในไม่ใช่หญิงสาวเป็นนางนกยูงนางนกยูงตัวใหญ่รูปร่างซูบโซตัวหนึ่งมันโผล่หัวออกมาจ้องดูเขาตัวของมันสั่นเทาอย่างทุกข์ทรมาน ก๊อกก๊อกก๊อก มันร้องคร่ำครวญเสียงอ่อนระโหยสร้างอุ่นเปิงฟังรู้มันกำลังร้องว่า ช่วยด้วยช่วยฉันด้วย ด้วยน้ำเสียงที่ร้าวรานน่าเวทนา นกยูงนายฮ้อยเฮาดักได้เมื่อสองวันก่อนกะว่าจะเชือดแกงกินเย็นนี้ละเนื้อมันอร่อยนะเชิญนายฮ้อยมากินด้วยกัน หัวหน้าบ้านพูดบอกอย่างใจดี สร้างอุ่นเปิงใจหายรำพึงว่าโอ้นางนกยูงเอ๋ยเจ้าเองหรือนี่ที่ส่งเสียงเรียกร้องให้เราตามมาในความฝันเกือบไปแล้วเกือบมาไม่ทันหากช้าไปอีกสักชั่วโมงเจ้าคงจะต้องตาย แล้วสางอุ่นเปิงก็แสดงท่าทางยินดีตื่นเต้นให้หัวหน้าบ้านแม่เฮาะขี่ได้เห็นเขาพูดว่า หัวหน้าบ้านเฮาหานกยูงมานานแล้วเฮาอยากได้ไปเลี้ยงหัวหน้าบ้านอย่าฆ่ามันเลยขายให้เฮาเถอะนะจะคิดราคาเท่าไหร่เฮาก็ไม่ว่าขายให้เฮานะจงขายให้เฮาห้ารูปีได้ไหมหรือจะเอาเท่าไหร่ หัวหน้าบ้านชาวกะเหรี่ยงพอได้ฟังก็ตาลุกวาวรำพึงอยู่ในใจอย่างตื่นเต้นเช่นกันว่า โอ้ห้ารูปีนางนกยูงตัวผอมๆขาหักนี่ขายได้ตั้งห้ารูปีนายฮ้อยกองวัวต่างคนนี้บ้าแล้วหากไม่บ้าก็คงจะเขลาเหลือเกินแค่สองรูปีเราก็ขายแล้ว คิดดังนั้นจึงตอบตกลงทันทีด้วยความตื่นเต้นยินดีเช่นเดียวกันสร้างอุ่นเปิงกับจายโพช่วยกันยกหามกรงนางนกยูงตัวนั้นออกจากหมู่บ้านพอไปถึงค่ายพักแรมลูกน้องกองวัวต่างแลเห็นก็พากันมามุงดูเจ้าจ่ายเสมปากไวพูดปนหัวเราะขึ้นว่า นายฮ้อย นายฮ้อยถูกหลอกแล้วนางนกยูงตัวผอมๆเนี่ยทำไมซื้อมาตั้งห้ารูปีช่างแพงเหลือเกิน เจ้าจ่ายเสมแกไม่รู้อะไรห้ารูปีนี่ไม่แพงหรอกถึงสิบรูปีก็ไม่แพงเงินห้ารูปีกับชีวิตของนางนกที่รอดมานี่เทียบกันไม่ได้เลยแกรู้ไหมมันกำลังมีท้องมันมีไข่อยู่ข้างใน สร้างอุ่นเปิงบอกไม่ถือสาความเมตตากรุณาในดวงใจของเขามากล้นสุดจะพรรณนา นายฮ้อยหนุ่มนำพานางนกยูงที่บอบช้ำขาหักเพราะถูกแร้วรัดตัวนั้นมาปฐมพยาบาลรักษาที่บ้านของเขาณเมืองแม่ฮ่องสอนต่อกรงที่อยู่ใหม่ให้มันอยู่ใหญ่กว่าเดิมเอาน้ำมันเลียงผาทาประคบเข้าเฝือกขาให้มันด้วยความปราณีหาอาหารให้มันประคบประหงมดูแลเอาใจใส่ยืนพูดยืนคุยกับมันด้วยภาษาพูดและภาษาใจเสมอเสมอว่า ปลอดภัยแล้วนะนางนกยูงเธอปลอดภัยแล้วจงพักฟื้นอยู่กับเราเมื่อหายดีแล้วเราจะปล่อยให้เธอเป็นอิสระกลับคืนสู่ดงดอยนางนกยูงบาดเจ็บเอาหัวและคอซบที่เท้าของชายหนุ่มท่าทางของมันกตัญญูซาบซึ้งใจที่เขาช่วยชีวิตมันตอนกลางคืนวันต่อมาส่างอุ่นเปิงฝันว่าหญิงสาวมีท้องคนนั้นเดินเข้ามายกมือน้อมไหว้แล้วทรุดลงกอดขาของเขาเธอแหงนหน้าร้องไห้น้ำตาไหลรินพูดว่า นายนายพระคุณของนายเฮาจะจดจำไว้ชั่วชีวิตตลอดชั่วกาลนิรันดร์ แล้วร่างของหญิงท้องแก่ก็กลับกลายเป็นนางนกยูงเดินเสื่องเสื่องกลับเข้าสู่กรงซึ่งมีน้ำมีอาหารอันเป็นที่อยู่ปลอดภัยและอุดมสมบูรณ์ในเรือนหลังน้อยที่พักของมัน ประมาณเดือนหนึ่งต่อมาขาของนางนกยูงก็หายสนิทประสานติดกันมันเดินและโบยบินได้เป็นปกติแต่มันก็ยังไม่ไปไหนยังคงวนเวียนอยู่ภายในรั้วบ้านบางทีก็ไปเกาะอยู่บนยอดไม้ส่งเสียงร้องแว่วมาอย่างสุขใจ ต่อมาอีกเดือนหนึ่งนางนกยูงหายไปส่างอุ่นเปิงเที่ยวตามหาเขาได้เห็นมันกำลังกกไข่อยู่ในรังที่ทำด้วยใบหญ้าใบไม้รังของมันกองอยู่บนพื้นดินใต้พุ่มไม้ในสวนส่างอุ่นเปิงเดินเข้าไปหานั่งลงเอามือลูบหัวมันแล้วถามด้วยความเมตตาว่า นางนกยูงออกไข่กี่ฟองขอดูบ้างสิ นางนกยูงแสนรู้หุบแผนหางขยับเผยให้เห็นไข่สองฟองวางอยู่เคียงกัน นางนกยูงกกไข่อยู่ระยะหนึ่งจนกระทั่งลูกน้อยของมันฟักออกเป็นตัวแต่ฟักเพียงฟองเดียวอีกฟองหนึ่งไม่ฟักมีเพียงลูกน้อยตัวเดียวคล้ายลูกไก่ ตัวสีน้ำตาลเป็นจุดๆตามขนปีกสีของมันกลมกลืนกับใบไม้แห้งในพุ่มไม้บริเวณนั้นมาก กุ๊กกุ๊กกุ๊ก นางนกยูงเรียกลูกของมันออกมาหาส่างอุ่นเปิงเจ้าลูกนกยูงตัวน้อยๆก็เดินเตาะแตะเตาะแตะออกมาให้เห็นน่ารักน่าเอ็นดู ยินดีต้อนรับเจ้านกยูงน้อย ส่างอุ่นเปิงพูดกับมันอย่างปราณี อยู่กันให้สบายนะ หิวก็ไปกินอาหารที่ฉันเตรียมไว้ให้โน่นที่หน้ากรงหน้าบ้านน้อยของเธอ อาหารของมันคือเมล็ดข้าว เมล็ดผักพืชและใบผักนานาชนิด กาลเวลาผ่านพ้นไปลูกน้อยของนางนกยูงค่อยๆเติบโต นางนกยูงพาลูกเดินหากินตามลานดินลานหญ้าในสวน มันสองตัวไม่นอนในกรงแล้ว บินขึ้นไปนอนบนต้นไม้ กระโดดจากกิ่งล่างขึ้นไปยังกิ่งสูง แล้วจับเกาะนอนอยู่เคียงคู่กัน พอรุ่งเช้าตอนสายๆจึงจะโผบินตามกันลงมาหากินบนพื้นดิน กาลเวลาผ่านพ้นไปจนเข้าสู่ต้นฤดูฝนอีกปีหนึ่ง คืนวันหนึ่งส่างอุ่นเปิงนอนหลับฝันไปว่านางนกยูงเดินเข้ามาหาในร่างของคน เธอก้มลงหมอบกราบแล้วเงยหน้าพูดว่า นายจ๋า ลูกของเฮาเติบโตบินแข็งแล้ว เฮาจะอำลานายพาลูกกลับคืนไปอยู่ในป่า เพื่อที่จะสอนให้เขาเรียนรู้การหากินและดำรงชีวิต นายจ๋าขอบพระคุณนายที่ช่วยชีวิตเฮาและลูกน้อยไว้ พระคุณของนายเฮาจะจดจำชั่วชีวิต ไม่ว่าชาติไหนๆเฮาก็จะไม่ขอลืม พรุ่งนี้ตอนเช้าตรู่เฮากับลูกจะขอลาไปแล้ว ไปเถอะนางนกยูง ไปดีนะ ขอให้เธอจงไปอยู่ในดงดอยที่ห่างไกลจากพรานไพรใจร้ายทั้งปวง นางนกยูงที่มีวิญญาณเป็นคนก้มกราบสะอื้นอาลัย ครั้นรุ่งเช้าก่อนตะวันส่องแสง นางนกยูงและลูกบินมาเกาะที่กรอบหน้าต่างเรือน มันส่งเสียงสั่นเครือร้องบอกว่า กอก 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 ลูกของมันก็ร้อง สายตาของมันมองดูส่างอุ่นเปิงด้วยความรักความอาลัย ส่างอุ่นเปิงเดินไปหยิบขันน้ำมนต์ที่ทำไว้ตอนตีสี่ถือออกมาพูดบอกกับมันทั้งสองว่า นางนกยูง น้ำมนต์นี่เป็นพุทธมนต์เกิดจากพระคาถาโมระปริตเราสวดภาวนาทำไว้ให้เธอ มาก้มหัวมาเราจะพรมให้ พลังแห่งน้ำพระพุทธมนต์จะคุ้มครองรักษาเธอและลูกให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง นางนกยูงและลูกน้อยค้อมหัวลงอย่างแสนรู้ น้อมรับหยาดน้ำมนต์ด้วยความซาบซึ้งปีติใจ ไปเถอะไปดีนะ ใกล้แจ้งแล้วจงพากันไป ส่างอุ่นเปิงพูดกับมันเป็นครั้งสุดท้าย นางนกยูงร้องอย่างอาลัย กอก กอก นายจ๋าท่านผู้มีพระคุณ ลาก่อน ลาก่อน มันบอกแล้วก็กลับตัวกางปีกร่อนบินขึ้นสู่ท้องฟ้าลูกของมันก็บินตามขณะนั้นดวงตะวันลอยโผล่ขึ้นเหนือดอยนิดหนึ่งแล้วแสงสีทองเปล่งประกายลงมานกยูงป่าสองตัวแม่ลูกบินคลอกันไปห่างออกไปยังดอยสูงอันไกลแสนไกลโพ้น ส่างอุ่นเปิงยืนนิ่งมือมองตามจนมันทั้งสองลับหายไปจากสายตา เมื่อมันหายลับไปแล้วชายหนุ่มก็ยืนรำพึงกับตัวเองขึ้นว่า ทุกชีวิตสุดท้ายแล้วก็ต้องพลัดพรากจากกัน ลาก่อนนางนกยูงลาก่อน รำพึงดังนั้นแล้วก็เตรียมตัวออกไปใส่บาตรบำเพ็ญ บุญ